ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการระบาดของโรคอุบัติใหม่อย่างต่อเนื่อง เพราะการขับเคลื่อนประเทศมากกว่า 60% มาจากธุรกิจด้านการท่องเที่ยว ธุรกิจนำเข้า ส่งออก ทำให้มีการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศบ่อยครั้ง ส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อการนำเข้าโรคต่างถิ่นสู่ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลา โรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง เมอร์ส โรคไข้หวัดนก โรคไข้หวัดใหญ่ และโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านสุขภาพ การใช้ชีวิต และเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างมหาศาล ที่ผ่านมากรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่เป็นส่วนกลางเตรียมการ เพื่อรับมือสถานการณ์โรคติดต่ออุบัติใหม่ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่แห่งชาติ พ.ศ. 2560 ถึง 2564 ประกอบไปด้วย ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาระบบเตรียมความพร้อมสำหรับภัยพิบัติฉุกเฉินด้านสาธารณสุข วิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ กำหนดโครงสร้างด้านทรัพยากรบุคคล หน้าที่ผู้รับผิดชอบ การฝึกซ้อมรับมือ จำลองสถานการณ์จริง เพื่อสามารถโต้ตอบได้ในสภาวะฉุกเฉิน ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาระบบเฝ้าระวัง ป้องกัน รักษา และควบคุมโรคติดต่ออุบัติใหม่ ภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว ดำเนินการในกิจกรรม การจัดระบบป้องกันโรค ตามหลักความปลอดภัยทางชีวภาพ Biosecurity ในกลุ่มผู้ประกอบการตลาดค้าสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะสัตว์นำเข้าจากต่างประเทศ จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ถ่ายทอดเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ และประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการด้านปศุสัตว์ โดยให้ความสำคัญกับการปรับปรุง และการพัฒนารูปแบบการเลี้ยงสัตว์ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาระบบการสื่อสาร ความเสี่ยง และประชาสัมพันธ์โรคติดต่ออุบัติใหม่ พัฒนากลไกและเทคโนโลยีทางการสื่อสาร รวมถึงการจัดทำสื่อเผยแพร่ความรู้โรคติดต่ออุบัติใหม่ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้โรคติดต่ออุบัติใหม่ แก่บุคลากรและประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการกระจายข้อมูลและสื่อประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางการสื่อสาร เช่น เว็บไซต์ สื่อสังคม โซเชียลมีเดีย การแถลงข่าวผ่านทางวิทยุโทรทัศน์เชิงรุก ยุทธศาสตร์ที่ 4 การเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ ให้ความร่วมมือด้วยการแลกเปลี่ยนข้อมูล และการส่งข่าวแจ้งเตือน รวมถึงการส่งต่อผู้ป่วย และผู้มีความเสี่ยงโรคติดต่ออุบัติใหม่ ระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 5 การเสริมสร้างการมีส่วนร่วมจากภาคประชาสังคมและภาคเอกชน ในการป้องกันควบคุมโรคติดต่ออุบัติใหม่ ประสานความร่วมมือระดับชุมชน อำเภอ และระดับจังหวัด รวมถึงให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อและการดูแลสุขภาพ เฝ้าระวัง จัดหา อุปกรณ์ป้องกันร่างกาย และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นในการตอบโต้ เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินโรคติดต่ออุบัติใหม่ ยุทธศาสตร์ที่ 6 การส่งเสริมการจัดการความรู้ การวิจัยและพัฒนา พัฒนาองค์ความรู้ด้านโรคติดต่ออุบัติใหม่ ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โดยมีแผนงานวิจัยที่เชื่อถือได้ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง เพื่อเตรียมความพร้อม ป้องกัน ควบคุม และแก้ปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยจะเข้มแข็งได้ จะต้องได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน ให้ความร่วมมือ เฝ้าระวังโรคติดต่ออุบัติใหม่ ปฏิบัติตามข้อแนะนำของเจ้าหน้าที่ ผู้รับผิดชอบ ผู้ดูแล ด้านสาธารณสุข เพื่อเตรียมความพร้อม ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เมื่อเกิดสถานการณ์โรคติดต่ออุบัติใหม่ พวกเราจะสามารถรับมือได้ทันท่วงที มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และยั่งยืน